โซเชียลแชร์ว่อนภาพชวนหลีกภัยนั่งโดดเดี่ยวในสภาวันโหวตนายกรัฐมนตรี จากการโหวตนายกรัฐมนตรีที่ผ่านมาชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ได้โหวตสวนมติพรรค จากงดออกเสียงเป็นไม่เห็นชอบในขณะที่สสพรรคประชาธิปัตย์16 คนโหวตสวนมติพรรคที่ให้งดออกเสียง เป็นเห็นชอบนายเศรษฐาทวีสินโดยเหตุการณ์ดังกล่าวชวนหลีกภัยไม่รู้ว่ามีการเจรจากันอย่างไร เนื่องจากเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลังความดิ้นรนอยากเป็นรัฐบาลต้องผ่านพรรคเป็นมติพรรค ไม่ได้เป็นปัญหาอยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ไม่ใช่แอบไปจอนใจร่าไม่อายหรือที่ไปเสนอตัวเพราะนายเศรษฐา ประกาศแต่แรกว่าจะไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลแต่แอบไปติดต่อกับนายทักษิณชินวัตร ด้วยตัวเองซึ่งความดิ้นรนแบบนี้ทำให้เสื่อมเสียภาพลักษณ์ของพรรคเป็นอย่างมาก ล่าสุดโลกออนไลน์แชร์ว่อนภาพชวนหลีกภัยนั่งโดดเดี่ยวอยู่ในสภาวันโหวตนายกโดยผู้ใช้ติ๊กต็อก นิวมาดาเมเชนได้ออกมาโพสต์รูปภาพของชวนหลีกภัยพร้อมข้อความสงสารท่านชวน เราขออยู่เคียงข้างท่านรักษาอุดมการณ์ของพรรคไม่ทรยศต่อประชาชน